ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดพระเครื่องจะเป็นอย่างไร ในยุคซอฟต์พาวเวอร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online วันนี้ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดพระเครื่องในเมืองไทยนะครับ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร ครับ ท่านคงเห็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ในปีนี้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ปีนี้เราเริ่มต้นปีกันด้วยการเฉลิมฉลองที่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็คิดว่าเต็มไปด้วยคุณภาพนะครับ เพราะว่าผมออกไปที่บุรีรัมย์นะครับ ก็มีงานเคาน์ดาวน์เช่นกันนะครับ ก็สนุกนะครับ ทีนี้มาดูว่าตลาดพระเครื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ พระเครื่องเนี่ยถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เราต้องอมองเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าหลายๆประเทศเนี่ยนะครับ ผลิตสินค้าขึ้นมาขายนะครับ เป็นต้นว่าญี่ปุ่นนะครับ ผลิตรถยนต์นะครับ ที่เป็นเครื่องสันดาปภายในนะครับ ก็เรียกว่านำตลาดมาอย่างยาวนานนะครับ ต่อมาก็จีนนะครับ เปลี่ยนยุคเข้ามาสู่รถไฟฟ้านะครับ เทสลานะครับ ก็จากอเมริกานะครับ หลายประเทศทุกประเทศเนี่ยขายในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยไม่เหมือนใครนะครับ เราสามารถที่จะสร้างคุณค่าจากวัฒนธรรมของเราได้นะครับ จากความเชื่อของเราได้ นั่นคือพระเครื่องนะครับ พระเครื่องรวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆ เป็นที่นิยมกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในคนทั้งโลก โดยเฉพาะฝั่งเอเชียเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซียนะครับ อันนี้เรียกว่า พระเครื่องไทยเครื่องรางไทย เป็นที่นิยม นะครับอย่างมาก เช่นเดียวกับคนไทยที่ไปเที่ยวจีน นะครับเที่ยวไต้หวันเที่ยวญี่ปุ่น ก็เช่าเครื่องรางมาเช่นกันนะครับ ทุกอย่างอยู่ในความเชื่อ นะครับแต่ว่า ของไทยเนี่ย จะมียุคสมัยนะครับเรามีพระเครื่องตั้งแต่ สมัยยุคทวารวดีนะครับ ยุค ขอม นะครับละโว แล้วก็ ลพบุรีสุโขทัยอยุธยาตลอดมาจนถึง รัตนโกสินทร์ ตอนต้นแล้วก็ปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นพระเครื่อง เครื่องรางเราเยอะมากนะครับ เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าในตลาดนี้ ได้เป็นพันล้านนะครับแต่ต้องสร้าง ด้วยความเข้าใจสร้างด้วย มาตรฐาน นะครับมาตรฐาน ที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่มาตรฐานสากล นะครับหลายท่านบอกพระแท้ มาตรฐานสากล สากล ไม่ได้มีทุกโลกนะครับทุกประเทศไม่ได้มีพระเครื่องเพราะฉะนั้น พระเครื่องมีในประเทศไทยมีในโซนเอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานเนี่ย ก็คือมาตรฐานไทยนี่แหละนะครับ เป็นที่ยอมรับ แล้วก็เผยแพร่ออกไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นมาตรฐานนี้นะครับ ดูได้จาก สิ่งที่เราให้คุณค่าแล้วคนอื่นให้คุณค่านะครับเป็นต้นว่า สมเด็จวัดระฆังนะครับพระซุ้มกอ นะครับพระ ผงสุพรรณ ต่างๆเหล่านี้นะครับในชุดเบญจภาคีนะ คนไทยนิยมต่างชาติก็นิยม นะครับ พระ ในยุคเก่า นะครับ พระกรุที่เรียกว่าพระกรุพระในยุคใหม่ นะครับที่เป็นพระเกจิ แล้วก็ที่สร้างใหม่ เรียกว่าพระใหม่ นะครับ ก็สามารถที่จะ เป็นที่นิยมได้แล้วก็มี คุณค่าแล้วก็มีราคา นะครับ ศึกษาสะสมกัน ในหลายรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้น ตลาดพระเครื่องนะครับในปีหกเจ็ดเนี่ย ถ้าเป็นในไทยนะครับก็ยัง เดินหน้าต่อนะครับแต่ ไม่ได้ หวือหวา เหมือน เมื่อก่อนนะครับที่มีการเช่าแล้วก็ เช่าต่อๆกันไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ นิ่งๆนะครับ ใครที่มีทุนนอน ก็สามารถที่จะเก็บยาวๆได้ เพราะในอนาคตที่ เศรษฐกิจดีนะครับ พระเครื่องเนี่ย ก็จะ มี มูลค่าที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า พระเครื่องมี จำนวนจำกัด นะครับ ในต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ มีร้านพระเครื่องเนี่ยนะครับ โดยชาวต่างประเทศ แล้วก็ชาวไทยไปเปิดในต่างประเทศ ในหลายประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะ ก้าวต่อไปนะครับ เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ ทุกคนเนี่ย มีความเชื่อ เอ่อ ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยนะครับ ยิ่งนานวันยิ่ง ฝังลึกนะครับ โดยเฉพาะ เอ่อ ผู้ที่ได้รับประสบการณ์ดีๆจากพระเครื่องเนี่ย เขาก็จะเชื่อแล้วก็เล่าต่อนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ก็ยัง อยู่เหนือการพิสูจน์นะครับ เป็นสิ่งที่ เรายึดมั่นยึดถือนะครับ แต่หลักทั้งหมดทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะครับ อันนี้คือ หลักที่เป็นหลักธรรมชาติ ตลาดพระเครื่องนะครับ ในปี หกเจ็ด ยังจะอยู่ ในลักษณะของ นิ่งๆนะครับ โดยเฉพาะ พระกรุพระเก่านะครับ ที่ ยอดนิยมแล้วก็มีมูลค่าสูงเนี่ย ก็เข้าใจว่าน่าจะเปลี่ยนมือน้อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ อยู่กับ ผู้ที่มีฐานะนะครับ ส่วนพระใหม่ที่ยอดนิยมนะครับ ก็อาจจะราคาลดลงมาหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ตาม ไม่ ไม่เสียราคากลางนะครับ เก็บไว้ ไม่ขาดทุนนะครับ สำหรับพระใหม่ ยังออกได้เสมอ นะครับ จากวัด ดังๆ เกจิดังๆนะครับ มีการประชาสัมพันธ์ดี มีระบบ การสั่งจองดีนะครับ อันนี้ก็ยังไปต่อได้ สำหรับคนที่ เอ่อ เล่นพระเก่านะครับ ศึกษาสะสมพระเก่า นะครับ ก็ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม นะครับ ตามราคาให้ดี นะครับ ถ้าวันไหนอยากปล่อยเร็ว นะครับ ราคาก็จะถูกกดนะครับ อาจจะถูก แต่ถ้านิ่งๆ แน่นๆ นะครับ ไม่รีบร้อนมาก ราคาก็ยังจะได้อยู่นะครับ ราคาพระเครื่อง ที่อยู่ในกระแสยอดนิยมนะครับ ก็ ถ้าจะเช่าหากันจริงๆนะครับ ใช้หลักมาเร็วไปเร็วดีกว่าครับเพราะว่า ส่วนใหญ่พระ ในสมัยนี้ประมูล ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกคนก็รู้ว่าราคาประมูลอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีการให้ราคาเพิ่ม ถ้าพอได้ ก็ไปต่อเลยครับ แต่ถ้าองค์ไหนสวยจริงๆถูกใจจริงๆอยากจะเก็บ ก็เก็บได้ครับ ถ้าทุนเย็นๆ แต่สำหรับพระใหม่นะครับ คนที่ คิดจะเช่าเก็บ แล้วก็รอให้ขึ้นราคาแล้วทำกำไร ก็น่าจะ ยากหน่อยนะครับ ถ้า ใช้สูตรมาเร็วไปเร็ว จะปลอดภัยกว่าครับ ครับใน มูลค่าตลาดทั่วๆไปนะครับ ของพระเครื่องไทยก็อยู่หลัก พันล้านนะครับ แต่ถ้า ได้รับการสนับสนุนดีๆนะครับทั้งจาก ฝั่งรัฐบาล นะครับที่กำลังทำเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ทั้งคนไทยในวงการ นะครับที่ช่วยกันรักษามาตรฐาน ก็จะทำให้ ผู้ที่สนใจ รายใหม่เข้ามาในวงการเนี่ย มากขึ้นซึ่งแน่นอนว่า อนาคตนะครับสนามพระตลาดพระ ไปต่อ ได้อย่างแน่นอนครับ ครับนี่ก็เป็น เรื่องราวนะครับที่ นำมา พูดคุยกันนะครับใน เรื่องของ เศรษฐกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับ พระเครื่อง นะครับพระบูชาไทยในปีหกเจ็ดนะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ ด้านล่าง นะครับได้เลยนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำครับพัฒนา วงการพระเครื่องเรา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ